ชาวมูเตแลนด์ วันนี้เราอยู่กันที่วัดประสิทธิเวช วัดนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนัก เดินทางสะดวก ที่นี่อยู่ที่คลอง 15 จังหวัดนครนายก โดยเฉพาะวัดประสิทธิเวชนี้ ขึ้นชื่อมากในเรื่องของพิธีกรรม ถวายสังฆทานทำบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย หลาย ๆ ท่าน หลังจากที่ได้มาทำพิธีที่นี่แล้ว พอกลับไป หลายท่านก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา หลาย ๆ ท่านชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นทำให้มีการพูดกันปากต่อปาก แล้วก็ต่างศรัทธาแล้วก็มาทำพิธีกันอย่างมากมาย พิธีนี้จะเข้มแข็งยังไง เราติดตามรับชมกันด้วยกันนะครับ
พุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธา สามารถมาทำบุญถวายสังฆทาน ถวายผ้าไตรจีวร ถวายข้าวสารอาหารแห้ง ถวายพระพุทธรูปและขนทรายปูนเข้าวัด ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ กราบพระพุทธรูปประจำวันเกิด พระพุทธรูปเกจิอาจารย์ดัง ตักบาตร เติมน้ำมันตะเกียง ปิดทองเพื่อเสริมความสิริมงคลแก่ชีวิต โดยทุกท่านไม่ต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะบูชามา เพราะทางวัดมีบริการให้ครบถ้วน รวมทั้งมีมุมเช่าวัตถุมงคล เครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับไปบูชาที่บ้าน และมุมจำหน่ายยาสมุนไพรโบราณในรูปแบบบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยของทางวัดด้วย ภายในวัดยังมีจุดให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าไปทำบุญอีกมากมาย อาทิเช่น ปิดทองพระประจำวันเกิด รวมทั้งจะยังมีองค์พระพิฆเนศ องค์เจ้าแม่กวนอิม พระบรมรูปเสด็จพ่อร.5 ศาลเจ้าแม่ตะเคียน ให้ได้สักการะขอพรกันครบเลยครับ เดินมาด้านในก็จะมาถึงจุดที่ทางเราจะมาทำพิธีถวายสังฆทานทำพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายกันแล้วนะครับ โดยทางวัดจะจัดเตรียมชุดถวายสังฆทานเอาไว้ให้กับทางเราเรียบร้อย โดยถวายปัจจัย 100 บาทสามารถนำไปหยอดตู้ได้เลย หรือจะถวาย
นะครับ ซ้ายอยู่หน้าวัดด้านโน้นนะครับ ขันน้ำมนต์ตั้งอยู่ด้านโน้น ท่านไม่พร้อมไม่สะดวกจากที่นี่ก็มีน้ำมนต์ให้ท่านไปอาบที่บ้าน ก็อยู่ด้านนี้นะ
พิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์นิยมทำคือ บังสุกุลเป็น บังสุกุลตาย รวมทั้งอาบน้ำมนต์ ถวายสังฆทาน จนบุคคลภายนอกหลายคนอาจมองว่าจะเป็นพุทธพาณิชย์ ในขณะที่ทางวัดยืนยันว่าทั้งหมดเป็นแรงศรัทธาล้วนๆของประชาชน โดยมีคติความเชื่อว่า ใครมาทำบุญในพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย หลายคนเขาสมหวังสำเร็จตามที่เขาหวังกัน เขาเข้ามาทำพิธีแล้วชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เขาก็จะชักชวนเพื่อนที่มีความทุกข์มาร่วมในพิธี ยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลหรือวันขึ้นปีใหม่ สงกรานต์มีคนมาทำบุญเข้าพิธีหลายพันคนต่อวันเลยทีเดียว เงินที่ได้รับบริจาคมาจากพิธีกรรมทั้งหมดจะถูกสมทบทุนเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการสร้างโรงพยาบาลพระราชสิทธิวราจารย์ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่สังคมครับ